หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้นะครับ คุณแม่ละออนะครับ สายสุดนะครับ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงตา พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาฉลองศรัทธานะครับ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นี่นะครับ เจ้าภาพเจ้าศรัทธากำลังเตรียมไทยธรรมไทยทานนะครับ ญาติโยมก็มารอใส่บาตร ใครมาใส่บาตรขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวยทุกงวดทุกงวดเด้อ นี่นะครับ ญาติโยมนะครับ มารอใส่บาตรช่วงเช้าๆ นะครับ <laughs> สาธุอนุโมทนา นี่เจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับ คุณแม่ละออ สายสุดนี่เนาะ นามสกุลเนาะ
เจ้าค่ะพระอาจารย์
สาธุอนุโมทนานะครับ นี่นะครับ ญาติโยมนะครับ มารอใส่บาตร ใครมาใส่บาตรวันนี้ขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวยทุกงวดทุกงวดเด้อ เงินไหลนองทองไหลมา เงินไหลนองทองไหลมา ร่ำรวย ร่ำรวย <laughs> วันที่ 1 และวันที่ 2 เนาะ เอาที่ 1 ก็พอแล้วเนาะ นะครับ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมาทุกคนทุกคนเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง หือ
รางวัลที่ 1
เอารางวัลที่ 1 เนาะ ผู้ว่าหันเพิ่นเอาแล้วเด้ บาดเฮาก็สิเอาที่ 2 ตัวเนาะ
มีหลายใบ มีหลายใบ
เด้อนะครับ โยมบอกว่ามีหลายใบนะครับ
ค่ะ สองตัวก็พอ
ขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวยทุกงวดทุกงวดเด้อนะครับ โยมกำลังมารอใส่บาตรนะครับ คุณแม่ละออสายสุดนะครับ พร้อมด้วยญาติพี่น้องญาติธรรมนะครับ กำลังรอใส่บาตรนะครับ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาฉลองศรัทธานะครับ เด้อ ใครมาใส่บาตรวันนี้ขอให้ร่ำให้รวย เงินไหลนองทองไหลมา ถูกหวยทุกงวดทุกงวดเด้อ นะครับ จะหนาตาตรงปลายสายและต้นสายนะครับ เด้อ นะครับ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาฉลองศรัทธานะครับ ใครมาใส่บาตรขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวยทุกงวดทุกงวดเด้อ เงินไหลนองทองไหลมา นี่นะครับญาติโยมนะครับ <laughs> สาธุอนุโมทนานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา ออกรับบิณฑบาตแล้วนะครับเนี่ย
มีบุญวาสนา
สาธุ สาธุ
บุญวาสนามาถึงแล้ว